ทุกอย่างมันจะชะลอนะเพราะมันเหมือนกับเปลี่ยนยกเครื่องใหม่นะ
ต้องจอดรถก่อน
ซึ่ง มันจะต้องเพื่อระยะยาวมีต้นทุนระยะสั้นแน่นอน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องออกมาบอกว่าพวกเรายอมรับไหมว่าระยะสั้นเนี่ยไอ้การกลั่นกรองการยกระบบยกเครื่องเนี่ยมันย่อมจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยและทำให้การขยายตัวมันอาจจะ
ฮ่า ตกใจตกใจ
อยู่ตอนไหนอยู่ตรงกลาง
ลดลงโครงการมันจะช้าอย่างที่ว่านะคะ
ครับอาจารย์ขีดเส้นไปแล้วงั้นผมฝากทั้งสองท่านได้ทิ้งท้ายเรียนเชิญท่านพิชัยก่อนนะฮะวันนี้กับเวลาที่เรามีอยู่ถ้าจะต้องทำอะไรเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้เกิดความพร้อมมากที่สุดในเชิงเศรษฐกิจ
โอ้
ตรงไหนบ้าง
ครับจริงๆก็ต้องกลับมา
ดังป๊อกเลย
ความจริงกันนะครับว่าการจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกเนี่ยจำเป็นนะครับ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย นกไปเกลือ
เราเนี่ยเราพึ่งต่างประเทศเยอะนะครับเหมือนที่ผม
ยอมรับไหมว่าระยะสั้นเนี่ยไอ้การกลั่นกรองการยกระบบยกเครื่องเนี่ยมันย่อมจะมีผลกระทบ
ฮ่า
ทุกอย่างมันจะชะลอนะเพราะมันเหมือนกับเปลี่ยนยกเครื่องใหม่นะ
ต้องจอดรถก่อน
ซึ่งมันจะต้องเพื่อระยะยาวมีต้นทุนระยะสั้นแน่นอน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องออกมาบอกว่าพวกเราต่อเศรษฐกิจไทยและทำให้การขยายตัวมันอาจจะ
ตกใจตกใจ
อยู่ตอนไหนอยู่ตรงกลาง
ลดลงโครงการมันจะช้าอย่างที่ว่านะคะ
ครับอาจารย์ขีดเส้นไปแล้วงั้นผมฝากทั้งสองท่านได้ทิ้งท้ายเรียนเชิญท่านพิชัยก่อนนะฮะวันนี้กับเวลาที่เรามีอยู่